หลายครั้งที่เราเจอเหตุการณ์ที่ไม่เป็นอย่างใจ เรามักจะรู้สึกโกรธ น้อยใจ หรือเสียใจ และเรามักถามตัวเองว่า ทำไมต้องเป็นเรา บางคนเลือกจะต่อสู้ เถียงจนสุดทาง จับไม่ปล่อย แต่ผลลัพธ์คือ เหนื่อย เจ็บ และบางครั้งก็เสียความสัมพันธ์ที่มีค่าไป จริงๆ แล้ว การปล่อยวางไม่ใช่ความพ่ายแพ้ การปล่อยวาง คือการเลือกที่จะไม่เอาความทุกข์มาเก็บไว้กับเรา คือการวางสิ่งที่เกินกำลังเราออกไป และหันกลับมาโอบกอดหัวใจของตัวเอง ลองนึกภาพ เรากำลังถือหินก้อนใหญ่ไว้ในมือ ยิ่งบีบแน่น มือก็ยิ่งเจ็บ แต่ถ้าเราวางหินก้อนนั้นลง มือเราก็เป็นอิสระ นี่แหละ คือพลังของการปล่อยวาง เมื่อเราปล่อยวาง เราจะได้พื้นที่ในใจกลับคืนมา ได้เวลาและพลังงานกลับมาสนใจสิ่งที่มีคุณค่า ได้กลับมาหายใจอย่างเต็มปอด โดยไม่ต้องกังวลกับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ ดังนั้น การปล่อยวางไม่ได้ทำให้เราแพ้ใคร แต่ทำให้เราชนะใจตัวเอง และชัยชนะนี้จะทำให้เรามีชีวิตที่เบาสบาย และพร้อมจะก้าวต่อไปอย่างสง่างาม